สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยกลางวันกลางคืน คุณนุชมีเพลงมาให้เด็กๆได้หัดร้องหัดเต้นกันนะคะ ชื่อเพลงว่าพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย เพลง พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
พระอาทิตย์มาแล้วจ้า โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ
สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เด็กๆกลับมาพบกับคุณครูกิฟเช่นเคยนะคะ วันนี้เด็กๆเรียนรู้ในหน่วยกลางวันกลางคืน และวันนี้คุณครูกิฟจะมาให้ความรู้เด็กๆนะคะ ในเรื่องของเวลากลางวันนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ขอเชิญเด็กๆไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เวลากลางวัน จะเริ่มขึ้นตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกดินนั่นเองค่ะ เราจะเรียกเวลานี้ว่าเป็นเวลากลางวันนั่นเองค่ะ เวลากลางวันเด็กๆจะสังเกตได้บนท้องฟ้านะคะ ว่าท้องฟ้าจะมีอะไรเอ่ย มีพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ และมีอะไรอีกคะ มีก้อนเมฆนั่นเองค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะเด็กๆ เวลากลางวันจะให้แสงสว่างค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะเด็กๆ เวลากลางวันเราสังเกตได้อย่างง่ายเลยคือนั่นก็คือพระอาทิตย์ค่ะ และความสว่างนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะเวลาพระอาทิตย์ขึ้น เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อไหร่นะคะเด็กๆ เราจะเรียกเวลานี้ว่าเวลากลางวันนั่นเองค่ะ จนถึงพระอาทิตย์ตกดินค่ะ เห็นไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคะ เมื่อโลกหมุนไปสู่ทิศที่มีดวงอาทิตย์ ซีกโลกด้านที่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ จะเรียกว่าเป็นเวลากลางวันนั่นเองค่ะ และเวลากลางวันก็จะทำให้โลกสว่างและอบอุ่น สิ่งมีชีวิตก็จะทำงานค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆ คุณครูกิฟต์จะพาเด็กๆไปดูว่าประโยชน์ของพระอาทิตย์ ประโยชน์ของแสงแดด มีประโยชน์อะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ ประโยชน์ของแสงแดดและพระอาทิตย์นั่นก็คือ ช่วยในการสร้างอาหารค่ะ ช่วยในการสร้างอาหารของพืชผักต้นไม้ต่างๆนานาชนิดนะคะ และประโยชน์ของแสงแดดยามเช้าของพระอาทิตย์ ก็จะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะเด็กๆ เพราะแสงแดดยามเช้าจากพระอาทิตย์จะมีวิตามินดี เด็กๆสามารถเดินออกมารับวิตามินดีจากแสงแดดของพระอาทิตย์ได้นะคะ แสงแดดจากพระอาทิตย์ยังนำมาใช้ผลิตไฟฟ้าค่ะ โดยวิธีการใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าผ่านแผงวงจรโซลาร์เซลล์นั่นเองจ้า เด็กๆสังเกตไหมคะว่าเวลาที่เราตากผ้าทำไมเราจึงตากผ้าในช่วงเวลากลางวันคะ เพราะแสงแดด มีพลังงานความร้อนความอบอุ่นจึงทำให้ผ้าของเราแห้งนั่นเองค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะเด็กๆ แสงแดดพระอาทิตย์มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ อีกทั้งยังทำให้เด็กๆรู้สึกสดชื่นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ คุณครูกิฟต์จะพาเด็กๆไปดูว่า เอ โทษของพระอาทิตย์ โทษของแสงแดดในเวลากลางวัน มีโทษอะไรบ้างนะ ง่ายๆเลยนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆออกไปตากแดด เป็นเวลานาน ในช่วงเวลาเที่ยง เด็กๆจะรู้สึกทำไมคะ แสบผิวหนังนั่นเองค่ะ และอีกทั้งยังจะทำให้เราเนี่ย มีผิวที่เหี่ยวเร็ว มีริ้วรอย ดูแก่ก่อนวัยได้นะคะ นี่คือโทษจากแสงแดดค่ะ ทำให้เกิด ผิวไหม้จากแสงแดดได้ค่ะ และอีกทั้งยังสาวๆหรือเด็กๆผู้หญิงนะคะ ที่ตากแดดมากๆ หน้าก็จะเป็นฝ้าเป็นสิวได้ค่ะ และที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ การเกิดโรคมะเร็งผิวหนังจากการที่เราไปสัมผัสแสงแดดบ่อยๆ หรือการสัมผัสแสงแดดเป็นระยะเวลานานนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ นอกจากประโยชน์ของแสงแดดแล้ว แสงแดดและพระอาทิตย์ก็ยังมีโทษเช่นกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ รู้จักการปฏิบัติตน ให้ปลอดภัย รักษาสุขภาพ และใช้พลังงานแสงแดดของพระอาทิตย์ในช่วงระยะเวลากลางวัน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะเด็กๆ คุณครูกิฟต์จะพาเด็กๆมาดูกิจวัตรประจำวัน ที่เด็กๆต้องทำในช่วงระยะเวลากลางวัน ได้แก่อะไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ต้องตื่นนอนมาอาบน้ำแต่งตัวไปเรียนหนังสือที่โรงเรียน ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เวลากลางวันจะเป็นเวลาที่ผู้คนเดินทาง สัญจรออกไปทำงานนั่นเองค่ะ รวมถึงสัตว์ต่างๆนะคะ ก็ออกหากินในระยะเวลากลางวันค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ช้างที่อยู่ในป่าก็จะออกหากินในเวลากลางวันนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆสังเกตจากสิ่งรอบตัวเรานะคะ ว่าเวลากลางวันกิจวัตรประจำวันของแต่ละคนได้ทำอะไรกันบ้าง นอกจากคุณพ่อคุณแม่ไปทำงาน เด็กๆไปเรียนหนังสือ บางคนก็ออกท่องเที่ยวในเวลากลางวันค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ กิจวัตรประจำวันในช่วงเวลากลางวันที่มีแสงแดดและแสงสว่าง เราสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ ยกตัวอย่างงานบ้าน เด็กๆก็จะซักผ้าในช่วงเวลากลางวัน เพราะเราต้องอาศัยแสงแดดที่จะทำให้ผ้าแห้งนั่นเองค่ะ
ค่ะ เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้เรื่องกลางวันกับคุณครูกิฟไปแล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆ มาเรียนรู้เรื่องกลางคืนกัน ก่อนที่เด็กจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับกลางคืน ครูน้อยหน่ามีการทดลอง กลางวัน กลางคืน เกิดขึ้นได้อย่างไร มาให้เด็กได้เรียนรู้กันค่ะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ
การทดลอง เรื่อง กลางวันกลางคืน เกิดขึ้นได้อย่างไร
เอ๊ะ ทำไมตอนกลางวันเห็นพระอาทิตย์ แต่ตอนกลางคืนเห็นดวงดาวหรือพระจันทร์ด้วยล่ะ
งั้นเรามาทดลองกันนะคะเด็กๆ ถ้าเปรียบแสงของไฟฉายเป็นแสงจากพระอาทิตย์ นำไฟฉายส่องไปยังลูกโลกจำลองในห้องมืด ด้านที่ได้รับแสงจากไฟฉาย และด้านที่ไม่ได้รับแสงจากไฟฉาย จากการทดลองอธิบายได้ว่า กลางวันกลางคืนเกิดจาก โลกหมุนรอบตัวเอง และโคจรรอบพระอาทิตย์ ขณะที่โลกหมุนรอบตัวเอง ซีกโลกที่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์ จะเป็นเวลากลางวัน และซีกโลกที่ไม่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์ จะเป็นเวลากลางคืน เข้าใจไหมคะเด็กๆ
โอ้โห กลางวันกลางคืนเป็นแบบนี้นี่เอง
เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน เราก็จะพบกับพระจันทร์และดวงดาว ในเวลากลางคืนจะมีแสงสว่างจากดวงจันทร์และดวงดาวบนท้องฟ้า อากาศเย็นเนื่องจากความอบอุ่นจากแสงอาทิตย์จะหายไป และใช้ไฟฟ้าแทนแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ในการมองเห็นค่ะ เพราะความมืดทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆไม่ชัดเจน ดวงจันทร์เป็นดวงดาวที่มนุษย์ผูกพันมากที่สุด เพราะมองเห็นชัดเจน สว่าง สุกใส กว่าดวงดาวใดๆ ดวงจันทร์มีรูปร่างหลายแบบ บางครั้งกลม บางครั้งครึ่งวงกลม บางครั้งเป็นวงเสี้ยว การที่เรามองเห็นดวงจันทร์มีรูปร่างเปลี่ยนไป เพราะดวงจันทร์เคลื่อนที่ตลอดเวลา เงาของโลกจะค่อยๆบดบังดวงจันทร์จนมืดมิด และเมื่อดวงจันทร์เคลื่อนไปก็จะค่อยๆเห็นเต็มดวงอีกครั้ง เราเรียกว่าข้างขึ้น ข้างแรม เมื่อเรามองดวงจันทร์ในเวลากลางคืน ถ้าดวงจันทร์เต็มดวง เราจะเห็นแสงสว่างนวล ดวงจันทร์ไม่มีสิ่งมีชีวิต ไม่มีอากาศ ไม่มีน้ำ พื้นผิวของดวงจันทร์ขรุขระ เต็มไปด้วยหลุมบ่อที่เกิดจากสะเก็ดดาวตก อากาศร้อนจัดและเย็นจัด และมีแรงดึงดูดน้อย ส่วนดวงดาวมีแสงระยิบระยับ กิจวัตรประจำวันในเวลากลางคืน เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน ความมืดเข้ามา เด็กจะต้องอาบน้ำ สระผม เปลี่ยนเสื้อผ้า เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้ว เด็กๆทบทวนความรู้ ทำการบ้านก่อนที่เด็กๆจะทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ เมื่อเด็กๆทบทวนความรู้ ทำการบ้านเสร็จแล้ว เด็กๆก็สามารถเล่นของเล่น ดูการ์ตูน ทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ต้องรับประทานอาหารเย็นด้วย เพราะว่าในช่วงเวลากลางวัน เด็กทำกิจกรรมต่างๆ ใช้พลังงานไปเยอะเหมือนกัน จึงต้องเติมพลังงาน สารอาหารที่มีประโยชน์แก่ร่างกายตนเองด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทานอาหารเย็นเสร็จแล้ว ไม่ควรนอนทันที ควรพักท้องก่อนด้วยการทำกิจกรรมอื่นๆ ร่วมกับคุณพ่อ คุณแม่ เช่น ช่วยคุณแม่ล้างจาน ช่วยคุณพ่อเก็บกวาดสิ่งต่างๆในบ้าน นั่งดูทีวีร่วมกัน อ่านหนังสือด้วยกัน หรือเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ หรือน้องๆก็ได้ค่ะ และก่อนที่จะเข้านอน เด็กๆต้องไม่ลืมแปรงฟันนะคะ และเข้านอนให้ไวเพื่อที่เด็กจะได้ตื่นเช้ามาจะได้สดชื่นค่ะ กลางคืนเป็นเวลาที่สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่นอนหลับเพื่อพักผ่อน แต่จะมีสัตว์บางชนิดที่หากินเวลากลางคืน เช่น งู ค้างคาว นกฮูก ซึ่งจะหลับนอนตอนกลางวันและออกหากินกลางคืนแทน สัตว์เหล่านี้มีดวงตาที่แตกต่างจากเรา จึงสามารถมองเห็นชัดได้ในความมืด ในเวลากลางคืน เด็กไม่ควรออกมาเดินเล่น หรืออยู่ในที่มืดๆ เพราะอาจจะได้รับอันตรายจากคนร้าย หรือสัตว์ที่ออกหากิน ในเวลากลางคืน หรืออาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย รวมทั้งเวลากลางคืนเป็นเวลาที่เด็กๆควรนอนพักผ่อนนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ หน่วยกลางวันกลางคืนค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องกลางวันและกลางคืนมาแล้วใช่ไหมคะ ความแตกต่างระหว่างกลางวันกลางคืนคือ กลางวันจะสว่าง เพราะมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน กลางคืนจะมีแสงสว่างจากดวงจันทร์และดวงดาวเพียงเล็กน้อย หากวันใดมีเมฆมาบดบังพระจันทร์จะค่อนข้างมืด จึงเหมาะที่จะเป็นเวลาพักผ่อนของเด็กๆ และเวลากลางคืนโลกจะมืดจึงต้องอาศัยแสงสว่างจากไฟฟ้า การจุดเทียน การจุดตะเกียง เพื่อช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆอย่างชัดเจน แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าประโยชน์ของพระอาทิตย์มีอะไรบ้าง เก่งมากค่ะ พระอาทิตย์ช่วยให้แสงสว่าง ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆในเวลากลางวัน แสงแดดจากพระอาทิตย์ช่วยให้ความร้อนและความอบอุ่น เวลาที่เราตากผ้าก็ช่วยทำให้ผ้าแห้งเร็วขึ้น และนอกจากนี้แสงอาทิตย์ยังสามารถนำไปผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าได้อีกด้วย หรือที่เราเรียกกันว่าพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ซึ่งก็คือเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่จะนำพลังงานความร้อนของแสงอาทิตย์ไปเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าให้เราใช้งานได้นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับกลางวันกลางคืนไปเยอะเลยใช่ไหมคะ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ